มาแล้วพี่ฟิล์มมาแล้วสุพรรษาโอ้ย เล่นกันแต่เช้าเลยวันนี้โอ้ โอ้โห วิ่งเล่นกันแต่เช้าเลย สาวน้อย โอ้โห พวดฟัดพวดฟัดเลย พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มจ๋า โอ้ไปแล้วครับ วิ่งตามกันไปแล้วโอ้ จะไปเล่นที่ไหนดีวันนี้ โอ้โหครับ เออ ห่วงพี่ฟิล์มเลย ห่วงแรงครับผม ดูปฏิกิริยาห่วงพี่ฟิล์มนะครับวันนี้ห่วงแรงมากเลย ดูครับดู พี่ฟิล์มทำไมห่วงแรงขนาดนี้ลูกฮะ วันนี้ห่วงยิ่งกว่าทุกวัน ห่วงยิ่งกว่าทุกวันนะครับดูครับโอ้โห ชวนพี่ฟิล์มไปเล่นด้วยโหหนูเล่นแรงขนาดนี้พี่ฟิล์มเขาจะเล่นได้เหรอ เอากอดกอดเร็วกอดหน่อยกอดเอ๊บ หาพี่ฟิล์มไปเล่นกัน <laughs> ไปเล่นกันพี่ฟิล์ม อันนี้คือกองเชียร์นะครับผม กองเชียร์หลาน ไปทุกที่นะครับ <laughs> พี่ฟิล์มดึงพี่ฟิล์มไปแล้วพี่ฟิล์มมาเล่นตรงนี้
มานี่มา มานี่ สา เร็ว
ดู อ่อนเขาอีกแล้วอ่อนไปเล่นอีกแล้ว โอ้ไปแล้วครับ ไปแล้วโอ้โอ้โอ้ ตอนนี้เขาไปเล่นกัน ไปแล้วครับสุพรรษา โอ้ สุพรรษาดีใจขนาดนี้เลยเหรอครับ นู่นเขาไปแล้ว ทันไหมทันไหมวิ่งเร็วมากเลยโอ้โห โอ้โหวิ่งโอ้โหวิ่งเร็วมากครับผม วิ่งเร็วสุดๆเลยครับตากล้องตามไม่ทันเลย หนูวิ่งเร็วจังลูก โอ้โหวิ่งตามพี่ฟิล์มของเขานะครับ ติดพี่สาวนะครับติดใหญ่เลย ติดทุกวี่ทุกวันเลย สุพรรษาเนี่ย โอ้วันนี้จะไปที่ไหนกันครับ ดูน้องทำ โอ้วันนี้มาข้างนอกนะครับผม พี่ฟิล์มพามาข้างนอกโอ้โห สนุกใหญ่เขาเลยแหละวันนี้นะวันเสาร์ด้วย อยากไปที่ไหนก็ไปได้ทุกที่เลยสุพรรษาเนี่ย ไปได้ทุกที่เลย โอ้ไปแล้ว โอ้พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มจ๋า อยากขึ้นไปด้วยพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มหนูอยากขึ้นไปด้วย พี่ฟิล์มหนูอยากขึ้นไปด้วยนะ หนูจะขึ้นไปได้ไหมลูก เดี๋ยวพี่ฟิล์มเขาจะลงมาแล้วลูกเดี๋ยวพี่ฟิล์มเขาจะลงมาแล้ว ไม่ต้องขึ้นไปสุพรรษา ลงมาแล้วลงมาแล้วพี่ฟิล์มลงมาแล้วเออลงมาแล้วเออ โอเคไปบ้านกันครับไปเลยครับ ไปบ้านโอ้สนุกกันใหญ่แล้ว ไปแล้วครับตอนนี้ พรรษากับพี่ฟิล์มก็ เดินทางกลับบ้านแล้ว เดินทางกลับบ้านแล้ว เล่นกัน อิ่มแล้วนะครับเล่นกันจุกอกจุกใจแล้วครับผม ก็กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้วนะคะพี่พี่ FC ทุกคน ทุกท่าน <laughs> น่ารักมากเลยครับ พี่น้องคู่นี้ เอ๊ะเอาอีกแล้วไปไหนนั่นน่ะ โอ้ดูอ้อนดูอ้อนครับผม ดูอ้อนอ้อนเขา มาถึงก็อ้อนเขาเลยครับโอ้โหดูครับ อ้อนพี่ฟิล์มอย่างเดียวเลย พี่ฟิล์มลองขึ้นขี่สิ กล้าขี่ไหม พี่ฟิล์มจะขี่หนูเหรอ หนูให้ขี่เลยนะพี่ฟิล์ม เอ๊ะ หวงเขา
กังหันกังหัน
กังหัน
กังหันเสียงดังแล้วกังหันเสียงดังแล้ว
อากาศหนาวนะครับ เสียงลม เออแพนด้า พี่ฟิล์ม เออ พี่ฟิล์มจ๋า เอ๊ะ คุยเขี่ย นั่งลงอ้อน เอ๊ะ เอ๊ะดูทำท่าทางครับ ปฏิกิริยาหวงครับ ปฏิกิริยาหวงพี่ฟิล์ม ใครเข้ามาโดนเลยนะครับ หวงแรง หวงหวงหวง เอ๊ะ หวงพี่สาวของเขา พี่ฟิล์ม เออหวงหวง ดูครับหวงครับ
ขึ้นเลยละ
ขึ้นไม่ได้หรอก เออ ดูครับ
กลับจริงไหม
หวงแรงครับ พี่ฟิล์ม ดูปฏิกิริยาการหวงของเขานะครับ หวงพี่สาวคนนี้น่ะ แรงมากเลยครับผม หวงแรงมากเลยนะครับ ดูเขา ดูเขาทำดูเขาทำ ดูเขาครับ